สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสุขูสุขคนครับผมวันนี้ไทบ้านเก้าข้อสองพามาเบิงใบหนาดครับผมใบหนาด นี่ใบหนาดที่แบบว่าถ้าผู้ใดรถล้มรถหยังเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิเอาใบนี้นะครับ ไปต้ม ต้มอาบน้ำแล้วก็เอาไปเอาไปย่างเพิ่นว่าซั่นเนาะ เอาไปย่างนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ ผมนี่เป็นดงมันครับผม ต้นใบหนาดนะครับ ผม เรียกใบหนาดครับ ผมอยู่นี่มีครับ ผมใบหนาดงามๆครับ ใบหนาดแต่ว่าสรรพคุณของมันผมกะ บ่ได้รู้นะครับ ผมบ่ได้รู้ ผมก็บ่ทันได้รู้หลายผมก็ฮู้แต่ว่าเวลา เอาไปต้มอาบนะครับเนาะ เวลาผู้ใดรถล้มรถหยังนะครับ ผมแล้วเอาไปย่างนะครับ แถวอีสานมันก็ที่ว่าเอาไปย่างนะครับเนาะเอาไปย่างนี่เอาไป ย่างคนที่ว่ารถล้มนะครับ แก่ซ้ำในที่ว่าอีหยังประมาณนี้นะครับ ผม นี่ครับใบหนาดครับผม แล้วก็ไปต้มอาบนะครับผม ใบหนาด นี่มีครับอยู่ในนี่หลายอยู่ครับนี่ นี่ครับใบหนาดครับผม